บาย แอะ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 อืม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  <laughs> ก็ตามสัญญานะครับ ก็ ให้ทำวิดีโอใช่ไหม โอเค จะมาทำกัน โดยการเขียนชื่อมั่วๆจบ โอเค <laughs> เขียนชื่อมั่วแล้ว อะไรวะ ขี้เกียจเขียนชื่ออะไรขนาดนั้น โอเค เราก็จะมาแบบทำวิดีโอนะครับส่วนทำวิดีโอการวิ่งการอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมสตีฟ ฮัลโหล ทำไมเงียบอ่ะ โอ้โห ก็ยังไม่มีคนพากอ่ะ ผมปรับเป็นแบบนี้ โอ้โห 30นะ เต็มอยู่ เต็มอยู่นะครับ เน็ตคือว่าเน็ตผม สุดยอดแห่งความกากมาก <laughs> ใครนึกว่าแรงอย่าคิดเพิ่งคิดนะครับ เวลาเล่นเกมอื่น ไม่เท่าขนาดนี้ครับ โคตรมหาตกเลยครับ เวลาแบบเราจะวิ่งใช่ไหม คนหนูก็จะบอกจะมันจะทำยากมากใช่ไหมครับ แต่ผมมีวิธีทำง่ายๆครับ โดยการเราเอาไอ้นี่เอา ไปไกลแล้วเราก็30แล้วก็ย้ายมาที่เดิมเกิดกลาย 0โอเค 0แบบนี้ครับ มันก็จะมาที่เดิมที่0แล้ว แล้วเราก็กดอันนี้2ครั้งครับ มันจะกลายเป็นสีขาว แล้วเราก็กดแบบวิ่งหรือเดิน อันนี้เดินอันนี้วิ่งนะครับ แล้วคุณก็จะสังเกตว่ามันจะวิ่งได้ครับ เป็นไง สุดยอดไปเลย โอ้ย สุดยอด สุดยอด ทำยากนะเนี่ย แบบนี้ถ้าทำเองนี่ ไม่รู้กี่วันเสร็จ <laughs> โอเค ขั้นตอนที่สอน ตัด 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 ก็คือการแบบขยับหัวเหมือนการพูดใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆเลย แบบนี้ เดี๋ยว แม่งยังมีบั๊กอยู่ <laughs> วิ่งก็วิ่งวิ่งวิ่ง ช่างก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยกัน เพราะมันมีวิ่ง แล้วก็แค่เอาหัวขยับนะครับ เอาหัว สายหัว สายหัว สายหัวแบบนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ มันก็จะหันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แค่นี้ก็ดูผมพูดแล้ว วิ่ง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  วิ่ง สมมุติวิ่งมานะครับ แล้วก็พูดอะ แบบที่ผมทำอะ สวัสดี <laughs> ในช่อง PetGameRG TV ก็คือผมนั่นเองนะครับ สวัสดี สวัสดี <laughs> สวัสดี ก็งงดีครับ ทำไมแขนมันหักแบบนี้ได้ มันหักแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็ โอ้โห หักแบบนี้ได้ก็โดยการทำแบบนี้ครับ แบบนี้มันจะเป็นสีเขียวมันจะดีประโยชน์ได้ นี่ <laughs> เหมือนกำลังออกกำลังกายอ่ะ1 2 1 2 1 2 1 2พอครับ เดี๋ยวเราจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้ มันจะพิมพ์ได้เลยอ่ะโอ้ยเนี่ย โอ้ยเขียนอะไรมั่วๆแล้วเนี่ย0101โดนแฮ็กนี่ไง โอเคก็ปรับเงาก็แบบนี้ก็ทำไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะ โอเคแล้วก็มีอาวุธแบบนี้ครับก็สามารถทำให้มันติดกับมือได้ครับโดยการแบบนี้ คุณก็สงสัยทำไมมันไม่ไปตามมือแล้วใช่ไหม ผมทำง่ายๆเลย เพิ่งรู้เนี่ยเมื่อวาน <laughs> โดยการทำแบบนี้ครับมันจะติดไปเลยถ้าสมมติมือเขาจะไปทางไหนมันก็จะทำตามมือ ใช่นะโอเค ขยับอีกนิดหน่อยเป๊ะโอเคใช้ได้ ทำไมมันไปตรงนั้นนะไปตรงกลางสิ โอเคใช้ได้ก็แบบนี้ครับแล้วก็แค่กดอันนี้ครับแล้วก็เลือกครับ นี่เราจะด้านซ้ายขวาอันนี้อันไหนซ้ายวะ อันนี้ ด้านขวาโอเคก็ย้ายไปได้ครับไปด้านขวา ซ้ายหรือขวาวะ นี่ขวา โอเคสับสนกันว่างซ้ายขวาทำไมเนี่ย แค่นี้ครับแล้วก็เราย้ายไปย้ายมืออื่นครับ โอเคย้ายเอา ปวดหัว ปวดหัวเย้ก็ไปช่วยกันติดตาเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งมาโปรโมทตอนนี้อะไรฟะ ช่างแม่งเลยครับ ก็ผมช่องผมก็มีช่องแท้อันนึงครับก็คือช่อง PetGameRG TV โอเคใช่ไหมครับใช้ได้ใช่ไหมคุณสตีฟ ไม่รู้อ่ะแต่กูวิ่งก่อนนะโอเคใช่ใช่ โอเคแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าสมมติว่ามือนะสมมติว่ามือคุณขยับไปทางนี้ปุ๊บ ดาบก็จะขยับไปด้วยเห็นไหม โอเคแล้วก็ทำแบบนี้เลย แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ <laughs> ทำเล่นๆแล้ว เล่นแล้ว เล่นมั่วแล้วปุ๊บ โอเคมาลองมาดูกันนะครับ <laughs> ทำมั่วนี่แหละ ถ้าอยากทำดีๆก็ทำเองนี่ครับเอ้ยเดี๋ยวเปิดสปายนะ ในทีมโบเตสอะนี่แบบแทงหลังอะฟึบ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 ปิ้ง เอาไว้ก็ขอคลิปนี้ก็ขอใช้ครับบาย โว้วันหน้าจะทำอินโทรกลุ่มแน่นอนใช่ไหมสตีฟ เนี่ยทำไมเนี่ย โอเคสตีฟบอกใช่แล้ว ใช่แล้ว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 เรื่องใดแบบนี้ชอบไหมชอบไหมถุยโอเคทีนี้ก็หมดเจนครับบาย เฮ้ย